ผมสามารถที่จะไดคัต ตัวประเก็นเล็กๆนี้ให้เป็นไซส์ใหญ่ได้ นี่เลยครับผมนะฮะ เป็นประเก็นไซส์ใหญ่นะครับผม สวัสดีครับผมกิตนะจาก INDYPLASTIC นะครับเพื่อนๆเคยเจอปัญหาไหมครับประเก็นยางเนี่ยเสียหายเร็วเวลาการใช้งานบางทีเราต้องเปลี่ยนบ่อยนะหรือเวลาเราใช้ไปเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทนต่ออุณหภูมิที่สูงได้นะครับ ทำให้เวลา อย่างเช่นเวลาเราไปใช้กับเครื่องจักรเนี่ยเราก็เกิดการรั่วซึมนะอันเนี้ยทำให้เราเนี่ยต้องเสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ต้องมาหยุดเครื่องต้องมาเปลี่ยนประเก็นกันอีกบ่อยๆนะครับซึ่งประเก็นยางธรรมดาเนี่ยไม่สามารถที่จะรองรับปัญหานี้ได้นะครับแต่ถ้าเป็นประเก็นยางซิลิโคนนะครับที่อยู่ในมือผมนี้นะฮะตัวนี้สามารถที่จะทนความร้อนสูงนะครับได้ถึง 260 องศาเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะมีความเหนียวและก็ยืดหยุ่นด้วยนะฮะที่สำคัญสามารถไดคัตหรือตัดเป็นชิ้นส่วนต่างๆได้นะครับยกตัวอย่างนะนี่นะครับจากแผ่น นะครับตัวนี้เป็น ประเก็นยางซิลิโคนสีขาวขุ่นนะครับเราสามารถไดคัตนะฮะให้เป็น ตัวประเก็นแบบเล็กได้นะครับเราจะเรียกประเก็นก็ได้แหวนก็ได้แล้วแต่เลยนะครับผมแต่ถ้าช่างส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเรียกคุมไปเลยว่าประเก็นนะครับตัวนี้จะเป็นประเก็นยางซิลิโคนนะครับ นะฮะ อันนี้นะฮะ ทีนี้อันเนี้ยมันเป็นประเก็นที่ใช้งานทั่วไปนะครับแต่ผมสามารถที่จะไดคัต ตัวประเก็นเล็กๆนี้ให้เป็นไซส์ใหญ่ได้เรามาดูอันนี้เลย นี่เลยครับผมนะฮะ เป็นประเก็นไซส์ใหญ่นะครับผมนะฮะนี่ เป็นยางซิลิโคนสีขาวขุ่นนะฮะก็คือตัดจากแผ่นใหญ่นะครับเมตรคูณเมตรนะฮะตัวไซส์เนี่ยนะครับ นะจะมีความหนา3 มิลนะครับ ตัว มาดูใกล้ๆนะครับ ตัวรูในนะครับหรือ ID เนี่ย จะมี dimension อยู่ที่38เซนติเมตรนะครับแล้วก็ ตัว ความโตนอกนะครับ หรือตัว dimension หรือเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับจะอยู่ที่82เซนนะครับ นี่ฮะ นี่ผมกางให้ดูเลยนะครับ ด้านหนึ่งเนี่ย เราจะมี protect นะครับจะมี protect ไว้นะฮะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเวลาเอาไปใช้งานนะครับ ก็เอาไปลอกนะลอกแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ ข้อดีของ ประเก็นยางซิลิโคนเนี่ยนะครับก็คือทนความร้อนนะครับแล้วก็ ใช้งานต่างๆในโรงงานอุตสาหกรรมใช้รองเครื่องจักรใช้ไดคัตหรือรองชิ้นงานนะครับอย่างเช่นพวกอุตสาหกรรมที่เป็นเจวลรี่เนี่ยหรือชิ้นงานที่ เราต้องการความสะอาดนะครับตัวประเก็นซิลิโคนเนี่ยเวลาเราวางชิ้นงานแล้วเนี่ย มันจะไม่ลื่นนะครับแล้วก็จะมีความเหนียวด้วย นะฮะ อันนี้นะครับผมนะฮะก็ตัวนี้เราสามารถสั่งตัดได้นะครับ ตัว dimension ใหญ่สุดเนี่ยที่เราตัดได้นะฮะก็คือ 1 เมตรเลยนะครับ diameter 1 เมตรเราก็ตัดให้ได้นะครับ อันนี้เป็นของลูกค้านะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะส่งให้กับลูกค้านะครับ นะฮะอันนี้เอาดูอีกทีนึงนะครับ นะฮะแผ่นใหญ่ก็ตัดได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ สนใจนะฮะสั่งตัดงานไดคัตของเรานะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างนี้ไว้ได้เลยนะครับ หรือทักที่ Line @indyplastic มาได้นะฮะโอเค วันนี้ผมไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ